ท่านได้เห็นแล้วใน TikTok นะ ก็จะมีอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาจะรู้ period
เออ
จะรู้ period ในการโปรโมทนี่เป็นหัวหน้าฝ่ายโปรโมทของเรานะคะ
<laughs> ผม
ตอนนี้รอแค่ละคร
ใช่
ตอนนี้คือรอแค่วันที่สิบเอ็ดพอวันที่สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ย คุณแจมรชตะน่าจะเต็ม ไอ จี หนู
อ่า
เต็ม TikTok ทีนี้ เออน่าจะเอาพื้นที่หนูไปเลย
ทีนี้ถ้าใครพลาดไปเดี๋ยวว้าวดารารวบตึง ก็คือไปจุบจุบภาพ จุบภาพจากเบสคำสิงมาอ่ะพี่พี่เบสพี่แจมฝากติดตามละครเรื่องนี้ครับ
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับกับละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนะครับเดี๋ยว on air วันแรกวันที่สิบเอ็ดอ่าอังคารที่สิบเอ็ดนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เราจะ on air เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าสามารถดูในแอป วันดี ไปด้วยกันก็ได้นะครับ
พี่เบคค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะก็เป็นโปรเจกต์ ที่ใหญ่ของช่องวันเนาะเพราะว่าร่วมกับ Big C ก็จะมีน้องๆ Big C ด้วยแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยคือมีความเข้มข้นสนุกแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าตามหาพ่อเนาะแต่ในเรื่องมันไม่ใช่แค่ตามหาพ่ออยากให้ทุกคนไปดูค่ะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็มาลุ้นกันว่า หนูจะได้รักกับพระเอกไหม
ภารกิจก็เยอะแยะทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย
เอาใจช่วยหนูด้วย
ค่ะ
ใน TikTok เขาก็ไม่ยิ้มให้หนู ในละครเขาก็ไม่รู้จะรักหนูตอนไหน
นั่นแหละความเนตรนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละในละครในละคร
นี่ยังไม่ยิ้มตั้งแต่ขึ้นมาบนเวทีเขายังไม่ยิ้มให้หนูเลย
จริง
ไม่ใช่
จริง
ที่สังเกตมันไม่ใช่อาการไม่ยิ้ม แต่มันคือไม่สบตา
ให้ไปตามในละครเอาใจช่วยในละคร
และ และติดตามในทุกช่องทางของเบสคำสิงห์นะคะ เพราะเบสเขามีหลักฐานอยู่เยอะมากจริงๆ ติดตามด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งการบ้านอีก
เออ
ไม่ไหนไหนไหนถ้าเข้าไปดูของเบสใครยังไม่ติดตามผมฝากติดตาม แอคผมด้วยนะ ทั้ง TikTok ทั้ง ไอ จี เลยนะครับ
เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นอุ้มว้าวดารานะคะในทุกช่องทาง
ใช่ใช่ ติดตามว่าดาราติดตามช่องวันอะไรไปด้วยนะ
ฝากน้องๆ Big C ด้วยนะคะ Big C Super Girl นะคะ กับกิจกรรมที่ได้โอกาสเข้าทำเข้าไปทำกิจกรรมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงของช่องวัน สามสิบเอ็ด และที่สำคัญเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะน้องๆ สามคนที่อยู่บนเวทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นบทบาทการแสดงของน้องๆ Big C Super Girl
ให้ตัวแทนฝากพวกเราหน่อยค่ะ พี่แพนเค้กก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะคะ เป็นแบบว่าผลงานการแสดงเรื่องแรกของพวกเราเลยค่ะ แล้วก็เราก็ได้มาว่าเรื่องของเราเนี่ยก็คือเข้มข้นมีครบทุกรสจริง ๆ แล้วก็มีความรักน่ารักกุ๊กกิ๊กหลายคู่หลายสไตล์ให้ติดตามกันนะคะ รับรองว่าแบบเรามาเสิร์ฟความฟินให้ทุกๆคนเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงตามหารักที่เธอลืมค่ะ
โอเค โอกาสนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะรบกวนน้องๆยืนขึ้นนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกัน
ค่ะ
ทุกคนค่ะตามหารักที่เธอลืมนะคะ ออกอากาศวันแรก สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด จำง่ายมากนะคะ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ และหลังจากนี้นะคะ จันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะคะ ดูละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมได้เลย นี่คือการมาเจอกันครั้งแรกของแจมรชตะกับเบสรักวนีนะ แล้วจะบอกให้ว่ามันเป็นเคมีที่น่ารักมากๆเลย ได้เห็นเบื้องหลังของเบสแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในจอนะคะ เรื่องราวเข้มข้น คุณผู้ชมจะเข้าใจว่าทำไมดิฉันถึงมีน้ำโหขนาดนี้ แล้วนักแสดงทุกๆคนเนี่ยมือรางวัลน่ะ กัปตันภูทะเนศอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อมสกาวใจอย่างเงี้ยค่ะ พิมพิมมาดา อาโย อาดาว แล้วก็นักแสดงคุณภาพอีกเยอะมากนะคะ ละครเรื่องนี้เนี่ยไปถ่ายหลากหลายสถานที่นะคะ แล้วก็มีฉากที่ลำบากลำบนเยอะมาก อยากให้ทุกคนตั้งใจดูนะคะ แล้วก็น้องๆ Big C Super Girl เขาก็ได้มีโอกาสมีผลงานการแสดงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนรองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เรียนเชิญค่ะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตุลวงศ์สุภสวัสดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่สายแบรนด์และการพาณิชย์ บี เจ ซี Big C และรักษาการประธานค่ะ เรียนเชิญค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณกฤชกรอาคมทนค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและสื่อสารการตลาดค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิจิตราสุภาคงค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะ เรียนเชิญค่ะ บางคนจะรู้สึกว่าแบบโอ้โห มีโอกาสได้มาอยู่หน้าจอช่องวันมันตื่นเต้นมากขนาดไหน อุ้มอยากให้รอดูนะคะ ตามหารักที่เธอลืมนะคะ เป็นละครที่สนุกมากจริงๆ แล้วคุณจะได้เห็นบิ๊กซีในอีกมิติหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวนะคะ ท่านผู้บริหารค่ะ ยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวเราจะกระพริบตาได้นะคะ เผื่อบางทีเราไปดูที่บ้าน <laughs> ตาแข็งไปหน่อย เขิน ค่ะค่ะ เรียบร้อยไหมคะ มียิ้มแบบภาพนิ่งอีกสักรูปไหมคะโตโต้คะ ยิ้มแบบภาพนิ่งนะคะ ใช่ค่ะโตโต้ค่ะ ยิ้มแบบภาพนิ่งได้เลย ตาแข็งได้เลยค่ะ แจมฮึบ แจมฮึบ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารและนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมทุกท่านด้วยค่ะ ไปทางแอปพลิเคชันวันดีนะคะ หนึ่งทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส